สวัสดีครับพบกับช่อง Osiris นะครับ วันนี้เราพามาดูศึกดวลปีศาจนะครับเซิร์ฟเวอร์ สามร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับค่าพลังแต่ละทีมหรือว่าตัวแต่ละตัวปั้นมาได้สุดมากๆนะครับทำให้รูปเกมมันสูสีนะครับ ให้เวลาแข่งนะครับค่อนข้างจะตื่นเต้นกันมากนะครับ โดยฝั่งทางผมเนี่ยที่ผมชนะมาไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางทางด้านขวาครับเอ่อจะเป็นคู่แรกนะครับ ระหว่างคุณคินทิวกับคุณชอเทีย ชอเทียนี่เก่งมากนะครับ เมื่อทีมมันสูสีนะฮะต้องการวางตำแหน่งเลยสำคัญ โอ้โห แล้วโบลอสเนี่ยกับยุงก็มองหน้ากันนะครับ ตอนนี้โบลอสยุงมองหน้ากันใหญ่ครับ แล้วโบลอสก็เตะออกไปครับอื้อหือเท่าไหร่ครับล้านสี่ครับอื้อหือก็ชอเทียจะปิดเกมไปแล้วนะครับ และเกียร์คือเราก็ใส่กันติดกลับมาครับ ไม่เท่าไหร่ครับ damage damage รวมอยู่ที่ล้านสองเท่านั้นเอง และยุงก็ปาดไปครับติดล่างโคนนะครับ ชอเทียบอกขำๆล่างคนยิ้มนะครับ ยังฮึดสู้อยู่ แล้วชอเทียก็ปาดกลับไปครับ โอ้โหตีตีหนึ่งแตกสองครับ เกียร์โลเกียร์โลต่อไปทันทีครับ อื้อหือรัวเลยเขาเรียกว่ารัวเลยทีเดียวนะครับดวงก็ต่อยไปนะครับจีนัทใส่เข้าไปอีกทีนึงแล้วล่างคนก็ใส่ต่อนะครับโอ้โหมาพร้อมเพียงครับเราชาวซีฟุตต่อยมานะครับเก้าแสนไม่ตายนะครับ แล้วเกโลเกโลก็บอกกระพริบตากระพริบตาไม่เท่าไหร่ครับโอ้โหแต่โบลอสนี่จังหวะกระพริบตาโบลอสเตะออกไปก่อนนะครับล้านสองก็ตายแล้วครับเกโล ulti กลับมา ไม่น่าจะมีตัว damage เหลือแล้วนะครับ ตอนนี้ชอเทียยิ้มหวานครับ แล้วก็แทงเข้าไปครับตายสองหุย ยุงเขาโหดมากนะฮะยิงหนึ่งแตกสองนะครับ ถือว่าโหดทีเดียวนะฮะและอีกคู่หนึ่งครับมาพบกับคู่ล่างครับซีลาฟเอ็กคนนี้แชมป์เก่านะฮะพบพบกับคุณคอปเรียวนะครับ วันนี้นะครับโอ้โห ผมไม่รู้ว่าใครจะเข้าแต่ผมคู่คู่นี้ผมคิดว่าซีลาฟเอ็กครับโอ้โหแล้วตำแหน่งการวางอย่างที่บอกครับ มาถึง จี สี่ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ จี สี่ มาลงปาดออกมาครับอือหือ ล่วงไปแล้วครับ แล้วโกลิบาสก็พ่นพิษออกไปครับตามด้วยโบลอต่อครับโอ้โหใส่มาเป็นชุด แต่เขาตายไปแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วคอมเบลก็โต้กลับคืนด้วยกิโลกิโลนะครับ ulti ไปนะครับ แล้วคราวนี้ กิโลกิโลฝั่งนี้ไม่ ulti นะครับชี้นิ้วสั่งเข้าไปแล้วยุงก็เข้าไปตามจิกนะครับ และดวงก็ต่อยกิโลกิโลไปไม่เป็นอะไรไม่สะเทือนเท่าไหร่และโบลอสเอาคืนบ้างครับโบลอสไปมาจะแตกสองหรือเปล่าครับแตกแค่หนึ่งเท่านั้นเอง และคราวนี้ยุงก็ปาดไปที่กิโลกิโลนะครับหนึ่งล้านเก้าครับไปเรียบร้อยครับเหลือสี่ตัวเท่านั้นเองนะครับราชาใต้ดินก็ใส่ต่อไปนะครับ วัคซีนมาใส่ต่อไปอีกที และพบกับ turn ที่สองนะครับ turn ที่สองตีสี่มาถึงสับเข้าไปก่อนนะครับ วัคซีนแมนหายไปในพริบตา และยุงเขาก็ปาดมาที่ราชาใต้ดินโหเรียบร้อยครับ ไม่เหลืออะไรเลย และโบร้อยก็เตะต่อมาอีก เป็น combo ที่สวยจริงๆนะครับ เตะต่อเตะต่อนะครับ แล้วดวงก็มาใส่นะครับ ยุงไล่จิกต่อไปนะครับ จะตายใน turn นี้เลยหรือเปล่าแต่ไม่โบลอสไม่ยอมครับโบลอสขอเตะคืนไปที่ดวงครับเก้าแสนนะโอ้โหโดนสะท้อนอีก แล้วยุงก็มานะครับสะท้อนโดนไหมไม่โดนไม่ตายนะครับ ยุงก็ปาดมาหูจังหวะนี้ ถ้า ยุงทางฝั่งคอมเบลเนี่ย ปาดมาแล้วซีลับเอ็กยุงตายนะครับ โอ้ซีราเอ็กน่าจะหลุดหลุดการเข้าชิงทันทีนะครับโอ้โห ถือว่าจังหวะนี้นี่เขาเรียกลูกเกมมันสูสีอย่างที่บอกนะครับคุณซิราฟเอ็กจากอินโดก็เข้ามานะครับแล้วก็มาพบกับชอเทียในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับคราวนี้มาดูครับสองทีมนี้เก่งทั้งคู่นะครับเก่งทั้งคู่เลยผมไม่อยากเจอทั้งคู่เลยนะครับและดูการวางตำแหน่งครับตอนนี้โอ้โห โอ้โหและดูความเร็วครับโบลอสของเขานี่นำโด่งมาเลยนะครับแล้วมาถึงก็เตะทางโกลิบาสก่อนเลยตอนปุ้งสี่ล้าน damage ครับโอ้โหแล้วยุงก็ปาดกลับคืนไปนะครับสามล้าน damage ครับแลกกันตายคนละตัวและคราวนี้โอ้โห โบลอสเตะไปที่หน้ายุงครับตายเลยครับโอ้โหชอเทียน่าจะจบเกมเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าตัว damage หลักของเขาได้ตายไปแล้วแต่ก็ยังทางฝั่งชอเทียซีรับเอ็กก็ยังเหลือทั้งโบลอสทั้งยุงอยู่นะครับและคราวนี้ด้วงก็ต่อยธรรมดาไป ด้วงอีกคนนึงก็โอ้โหไม่ต่อยมา ulti มานะครับแต่ก็แค่ สองแสนเก้าหมื่น ไม่เท่าไหร่ครับร่างคนยิงไปให้สะท้อนเล่นๆนะครับพบกับ turn ที่สองครับโบลอสเตะโบลอสนะครับใส่เข้าไปใครคือโบลอสตัวจริงโหล้านแปดแต่ไม่ตายครับและยุงก็ต่อยกันไปที่เกียร์โลเกโลครับและตายสองไปเลยครับและแน่นอนครับเหลือด้วงตัวเดียวไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับเรียบร้อยครับซีรับเอ็กเข้าชิงนะครับโดยเข้าชิงกับ Osiris นะครับ และรอบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหนื่อยจริงเพราะทีมมันสูสีนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งแล้วครับว่าเป็นยังไงและพบกับคู่นัดชิงครับผม ทีมผมอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับซีรับเอ็กอยู่ขวามือกุเลบัสผมเปิดก่อนนะครับและตามด้วยยุงผมใส่ไปที่เกโลเกโลเขาทันทีสี่ล้านสโอ้ damage โอ้โหแล้วตายคู่ครับมีแตกเขาเหมือนกันครับเขาใส่มาตายคู่หรือเปล่าไม่ตายครับโอ้โหแล้วเลือดเหลืออยู่แค่ติ่งเดียวเท่านั้นเองสำหรับวัคซีนแมนครับราชาใต้ดินใส่ไปก่อนอยู่ที่ล้านสี่ damage นะครับ โอ้โหแล้วตาใครเนี่ยโบลอสนะครับโบลอสจ้องแล้วครับแล้วใส่ไปที่พุงของเกียโลครับเมื่อกี้มาฟันเราได้ยังไงนะครับสองล้านหกโอ้โหแล้วแตกสองครับราชาใต้ดินถือกระเด็นไปเลยแล้วผมเหลือแค่สามตัวเท่านั้นเองนะครับโอ้โหเรื่องจังหวะนี้เหนื่อยทีเดียวครับและด้วงเขาก็มาใส่วัคซีนแมนผมยังไม่ตายนะครับอึดถึกทนนะครับวัคซีนแมนผมก็ทุบไปเราอย่าไปทุบกูลูกเดี๋ยวโดนสะท้อนตายโอ้โหแล้วร่างคนก็ยิงกลับมานะครับพบกับ turn ที่สองนะครับยุงผมได้ปาดไปก่อนครับแล้วติดไม่ย่อท้อครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ยุงเขาก็ปาดกลับมาแน่นอนครับไปที่ด้วงของผมนะครับสามล้านห้าแสน damage นะครับไม่เป็นไรครับด้วงยังทนได้อยู่แล้วร่างคนก็ตายกลับไปครับและโบลอสก็เตะวัคซีนแมนนะป้าบเข้าไปสองล้านห้า damage ครับผมเหลือแค่สองตัวเท่านั้นเองนะครับด้วงผมก็ใส่ไปที่โบลอสไล่จิกมันให้ตายไปเลยลูกจะได้จบจบไม่ตายนะครับโอ้โหแล้วด้วงเขาก็มาต่อยที่ผมนะครับยุงก็จะมาไล่นะครับโอ้ตายไม่ไม่ตายนะครับพบกับ turn ที่สามครับยุงผมใส่กลับไปที่เขานะครับโอ้โหใส่ใส่ครับเขาเรียก ulti ของ ulti เข้าไปอีกทีนะครับโบลอสมองหน้าเลยครับแล้วโบลอสก็มาใส่นะครับหวังให้ยุงผมตายถ้ายุงผมตายนี่ผมแพ้ทันทียุงผมไม่ตายครับรอดไปได้ครับเลือดเลยอยู่แค่ติ่งเดียวเท่านั้นเองแล้วด้วงผมก็เสยไปที่โบลอสนะครับแล้วยุงผมก็ไล่จิกกลับมานะครับเรียบร้อยครับอย่าตายนะลูกโอ้ยไม่อยากจะยื้อนานนะไม่ตายนะครับและเป็นเกมที่ turn ที่สี่ครับยุงผมซอยกันไปปิดเกมครับโอ้ย บอกแล้วครับว่ามันได้ลุ้นจริงๆนะฮะและแชมป์นะครับ ก็ยังคงรักษาไว้ได้นะครับ โดย Osiris นะครับเซิร์ฟเวอร์ สามร้อยห้าสิบสาม นะครับ เป็นหน้าปกเป็น Mosquito Girl นี่เองนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ในศึกดวลนะครับเอ่อ war guild นะครับ ทางเซิร์ฟผมนะครับ สนุกมากนะครับ เพราะแต่ละกิลเนี่ยสูสีมีกิลเก่งๆเยอะมากนะครับ ไว้ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ